Bangkok gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับมาวินนะคะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบวันนี้ค่ะมาวินจะมาสัมภาษณ์ศิลปินแห่งชาติและเป็นทั้งผู้จัดผู้กำกับนักประพันธ์นะคะครูเล็กภัทราวดีค่ะสวัสดีค่ะต้องบอกเลยว่าแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานแต่ละชิ้นของครูเล็กเนี่ยหยิบยกมาจากอะไรคะ
แต่ละอันเนี่ยเรามาอยู่ที่ว่าเดินไปแล้วเจออะไรถ้าสนใจมากๆก็ลองศึกษา พอศึกษาเยอะๆมีความรู้ก็ต้องมาเล่าต่อเท่านั้นเลย
หนูอยากทราบค่ะว่า inner ที่ดีของการเป็นนักแสดงควรจะต้องทำอย่างไรครับ
จริงๆแล้วในเทคนิคของศิลปะการละครเนี่ยอินอย่างเดียวคือลมหายใจเพราะฉะนั้นการพูดหรือลีลาการกระทำของเราเนี่ยก็จะเหมือนลมหายใจอ่ะก็คือสบายแต่ถ้าเราไม่ฝึกลมหายใจมันจะหลุดก็เผลอไปอย่างนี้
มันเหมือนสติด้วยเนาะรวบรวมหลายอย่างเนาะครูเล็กเนาะ ต้องถามความรู้สึกของพี่ไก่กับพี่แหม่มค่ะที่มีต่อครูเล็ก
เขาเป็นวีรสตรีละกันของวงการบันเทิงเรียกว่าคิดก่อนทำก่อนแล้วคิดอะไรที่นำสมัยตลอดเวลา
เหมือนที่ครูเล็กบอกผู้ใหญ่ก็ต้องคบเด็กเด็กก็ต้องคบผู้ใหญ่แล้วพี่ไก่คบเด็กไหมคะ
คบเด็กอยู่ค่ะ
พี่แหม่มมั้งดีกว่าดุไหมครูเล็กดุไหม
โอ้มากมากขอใช้คำนี้ว่าภูมิใจในการที่เป็นลูกศิษย์คุณเล็กมากคือทำอะไรให้คุณเล็กได้ก็อยากจะทำให้ทุกอย่าง
อย่างที่ครูพูดวันนี้เลยว่าพอเราเป็นรุ่นเด็กเราก็ควรจะอยู่กับผู้ใหญ่เราจะได้ซึมซับแล้วก็โกยโกยความรู้โกยทุกอย่างแล้วครูเล็กเนี่ยก็คือจิตวิญญาณและทุกสิ่งเป็นครูจริงๆครูให้ทุกอย่างเลยค่ะสอนทุกอย่างบอกทุกอย่างเราก็เลยได้รับโอกาสที่ดีจากครูมากแล้วก็รักครูตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้และตลอดไป
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
มารวมกันวันนี้ละทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ละเห็นแล้วก็ปลื้มเปรมแทนครูเล็กสุดๆไปเลย
สวัสดีค่ะพี่ตั๊กพี่ป๊อก
สวัสดีครับ
โอ้โหเมื่อกี้จะพี่ปั๊กพี่ต๊อกซะละ <laughs> วันนี้เราต้องมาพูดถึงครูเล็กภัทราวดีนิดนึงดีกว่าความสัมพันธ์ความรู้สึกที่อยากจะพูดกับครูค่ะพี่ตั๊กก่อน
รักเคารพศรัทธา
มันบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่หมดเลยอ่ะพี่ป๊อกล่ะคะ
ก็เห็นด้วยค่ะด้วยแนวความคิดหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างอย่างงานของพี่ตั๊กที่เวลาคิดออกมาเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายความเป็นภัทราวดีค่อนข้างสูง
มันเหมือนเป็นลายเซ็นนะพี่เนาะแล้วอย่างนี้มีแบบว่าปรึกษากันเรื่องศาสตร์การแสดงไหมแบบแลกเปลี่ยนกัน
ก็ปรึกษาพี่ตั๊กตลอดค่ะเวลาไปเล่นมามีปัญหาอะไรก็กลับมาคุยกัน
และได้คำปรึกษาที่ดี
ก็เถียงกัน
ไม่น่าถามเลย
ใช้คำว่าสูงส่งต่อจิตใจเรานะคะเพราะว่าครูเล็กเนี่ยเป็นครบทุกอย่างเลยความสูงส่งของครูไม่ได้หมายถึงฐานะหรืออะไรแต่มันหมายถึงจิตใจของครู
เวลาเล่นละคร inner ที่ดีสำหรับพี่ท็อปคืออะไร
ก็คือการที่เราเข้าไปให้ถึงบทให้ได้แล้วเราก็ต้องรู้วิธีคิดเขาทำไมเขาถึงเป็นคนอย่างนี้แต่ละคนเวลาเราเจอเรื่องไม่เหมือนกันวันก่อนพี่เดินไปเจองูตอนสองทุ่มกับพี่ไมโลก็บอกอุ้ยเธองูงูฉันก็ทำอย่างเงี้ยอ๋ออ๋อ
คือการแสดงออก inner ของคนไม่เหมือนกัน
พี่เล็กนี่ท่านคือตำนานที่ยังมีชีวิตนะครับ แต่ว่าด้วยความเป็นศิลปินในหัวใจมาชั่วชีวิตเนี่ยอะไรก็ตามที่เป็นพี่เล็กภัทราวดีเนี่ยคำว่าธรรมดาไม่มี
ทำไมคุณเป็นคนหล่อ มันดูเป็นดาราเมืองนอกมากเลยหล่อมาก
ขอบคุณครับ
อยากให้พี่อ้นพูดถึงความรู้สึกที่ได้ร่วมงานหรือว่ารู้จักครูเล็กมาค่ะ
ก็ความรู้ต่างๆ ที่ได้ใช้ทำมาหากินในวงการบันเทิงครับก็ได้จากครูเยอะมากครับสารพัดที่จะเป็นความรู้ทั้งหมดเป็นครูที่นอกจากให้ความรู้ก็ให้ความเป็นมนุษย์กับเราด้วยครับคือเมื่อก่อนช่วงเล่นละครนะก็เล่นเป็นอาชีพ จนบนละครเวทีภัทราวดีเนี่ยแหละครับถึงได้เข้าใจว่าอาชีพของเราคือการแสดงความเป็นมนุษย์ให้ผู้คนได้เห็นเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจความเป็นมนุษย์มันก็เลยเป็นนักแสดงที่ดีได้
Bangkok Gossip กระซิบ